ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้สมเด็จนะครับพิมพ์เป็นพิมพ์หลวงปู่ภูมานะครับผม แต่ผมก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับ ถามพี่ๆบางท่านก็บอกว่า มีเกจิหลายองค์ที่ ทำพิมพ์ คล้ายๆหลวงปู่ภูนะครับทำพิมพ์เลียนแบบคล้ายๆกันนะครับผม เราก็ ลองมาดูองค์นี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลักษณะเนื้อก็มีมวลสารนะครับ มีการหดมีรอยย่นนะครับผม ฐานนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เหมือนมี8ชั้นนะครับผม นะครับลักษณะก็เป็นพระเนื้อผงมีมวลสารเม็ดสีดำๆปนอยู่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังลักษณะก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบนะครับแล้วก็ มีรอยหดรอยย่นนะครับ เนี่ยครับรอยหดรอยย่นก็มีนะครับ ด้านข้างนะครับก็องค์พระก็ไม่ได้หนามากนะครับ เป็นองค์พระที่ผมว่าบางเลยก็ได้ครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเป็น เกจิหลวงพ่ออะไรนะครับผม ว่าเป็นเกจิหลวงพ่ออะไรนะครับ เนี่ยครับด้านข้าง นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วย ดูให้หน่อยว่าแท้หรือเปล่านะครับว่าเป็นเกจิอะไรนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ